นางพยงจีลาอายุ สามสิบเก้า ปีและชาวบ้านในตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาพากันนำอุปกรณ์ออกหาแมงแกงหรือแมลงมวนลำไยภายในสวนลำไยท้ายหมู่บ้านเพื่อนำมาขายในกิโลกรัมละห้าร้อยบาทซึ่งในแต่ละวันนั้นสามารถสร้างรายได้ต่อวันต่อคนมากกว่า หนึ่งพัน บาทสำหรับแมงแกงหรือแมลงมวนลำไยจะมีในช่วงฤดูลำไยออกดอกหรือในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมเท่านั้นโดยทุกวันชาวบ้านต่างพากันนำอุปกรณ์เดินทางไปยังสวนลำไยท้ายหมู่บ้านใกล้กับป่าชายเขาเพื่อจับแมงมันกันโดยนำท่อนไม้ไผ่ยาวเป็นลำพร้อมกับผ้าพลาสติกและถุงพลาสติกเพื่อทำการไล่จับเก็บแมงแกงที่เกาะอาศัยอยู่ตามใบต้นลำไย โดยชาวบ้านจะเขย่ากิ่งต้นลำไยเพื่อให้แมงแกงร่วงหล่นลงมาจากนั้นใช้ไม้ไผ่รวกทำเป็นไม้สอยดักตักแมงแกงซึ่งแต่ละคนนั้นจะออกหาแมงแกงตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็น ในแต่ละวันนั้นจะหากันได้คนละไม่ต่ำกว่าสองกิโลสามารถสร้างรายได้วันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อคนสำหรับแมงแกงที่ชาวบ้านหามาได้นั้นจะมีแม่ค้ามารับซื้อกิโลกรัมละสามร้อยจนถึงห้าร้อยบาท และแมงแกงจะนำไปทำอาหารได้หลากหลายชนิดอาทิเช่นน้ำพริกแมงแกงแมงแกงทอดแมงแกงคั่วเกลือและอีกหลายเมนูโดยแมงแกงจะมีกลิ่นเหม็นและฉี่เป็นพิษหากผิวหนังโดนฉี่แมงแกงจะมีอาการเจ็บแสบคัน และหากนำแมงแกงไปทำการทอดหรือทำให้สุกนำมาประกอบอาหารหรือรับประทานเป็นของว่างจะมีรสชาติที่อร่อยกรอบและมีความมัน ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน ตำรวจสภ.เขาบางแกลกจังหวัดอุทัยธานีเข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิตบริเวณสถานที่เตรียมงานผูกแขนที่บ้านหนองไม้แก่นหมู่ที่ห้าตำบลเขาบางแกลกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านจัดงานมีการกางเต็นท์อยู่ระหว่างเตรียมงานวันผูกแขนพบผู้ต้องหาคือนายชลอพูดทรัพย์อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นผู้ใช้มีดแทงน้าชายคือนายปัญญาทับนาคอายุ หกสิบ ปีเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยจากการสอบสวนทราบว่าทั้งสองคนนั้นชอบดื่มเหล้าด้วยกันและชอบทะเลาะกันอยู่เป็นประจำโดยก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนได้นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่งานระหว่างนั้นทั้งสองคนน่าจะมีการถกเถียงกันภายในงานซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมจัดงานในวันรุ่งขึ้นระหว่างนั้นผู้เป็นน้าก็เดินออกมานั่งที่เก้าอี้ส่วนผู้เป็นหลานนั้นได้ชักอาวุธมีดปลายแหลมที่อยู่ภายในย่ามเดินไปแทงผู้เป็นน้าจนล้มลงไปกับพื้นระหว่างนั้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ภายในงานได้เข้าไปช่วยเหลือก่อนที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นพบมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มและพบกองเลือดของผู้เสียชีวิต โดยผู้ต้องหาบอกว่าผู้ตายเอาจอบมาตีหัวตนก่อนด้วยความเมาจึงเกิดบันดาลโทสะจากนั้นจึงนำมีดไปจ้วงแทงถึงสองครั้งและนั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ภายในที่เกิดเหตุ สำเนาทองศรีรายงาน นักท่องเที่ยวพากันไปชมความสวยงามของดอกทุ่งคอสมอสกว่า สอง ล้านต้น ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม บ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งชัย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งกำลังออกดอกอย่างสวยงามบานสะพรั่งเป็นบริเวณกว้างภายในวัดแห่งนี้ โดยนักท่องเที่ยวได้พากันเซลฟี่กับดอกคอสมอสและพากันเดินเล่นไปตามสะพานไม้ที่ล้อมรอบด้วยทุ่งคอสมอสเพื่อชื่นชมความสวยงามสำหรับดอกคอสมอสเหล่านี้พระศรียานวิเทศเจ้าอาวาสวัดปากน้ำมิชิแกนเมืองสเตอร์ลิงไฮรัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาและเจ้าวัดวัดป่าพิมลมังคลารามร่วมกับคณะสงฆ์และชาวบ้านโนนแดงโนนม่วงได้ร่วมกันปลูกเอาไว้พร้อมมีการพัฒนารอบบริเวณวัดให้มีความสวยงามตระการตาโดยมีการทำสะพานแขวนเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินลงไปที่ริมฝั่งห้วยสำราญและทำสะพานไม้รอบบริเวณริมฝั่งห้วยสำราญเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมความสวยงามส่วนบริเวณด้านหลังศาลาวัดมีการวาดภาพซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆเช่นสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกาเป็นต้นเอาไว้ให้เด็กและนักท่องเที่ยวได้ชมนอกจากนี้ยังมีการทำสะพานแขวนให้นักท่องเที่ยวเดินข้ามไปยังหนองหินซึ่งเป็นศาลปู่ตาเก่าแก่รวมทั้งมีการนำเอาจักรยานน้ำที่มีรูปแบบที่สวยงามเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ปั่นเล่นในหนองหินและทำน้ำตกจำลองมีปลาสวยงามอยู่ในสระเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งมีร้านกาแฟเพื่อให้บริการกับนักท่องเที่ยวส่วนที่บนศาลาวัดเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ให้ชาวบ้านกราบไหว้บูชาขอพร บุญทันทุศรีวันรายงาน พลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการฝากรถจักรยานยนต์ไว้กับหัวหน้าชุมชนผู้นำท้องถิ่นที่บ้านอดีตกำนันนายสุวิทย์ครูศรีตำบลหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีโดยมีพันตำรวจเอกทวีกุลแถลงผู้กำกับสภ.บ้านบึงให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมโครงการ สำหรับโครงการฝากรถไว้กับผู้นำชุมชนเป็นนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงเป็นแนวคิดที่ได้จากพลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวรรณรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองที่มีเป้าหมายลดอุบัติเหตุจากการจราจรและเพื่อให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยมีร่างกายและสุขภาพที่แข็งแรงตลอดเวลารวมถึงเดินทางโดยสวัสดิภาพ เนื่องจากสถิติอุบัติเหตุด้านการจราจรในอดีตพบว่ารถจักรยานยนต์จะเกิดอุบัติเหตุสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผู้ขับขี่อาจจะประมาทฝ่าฝืนกฎจราจรไม่สวมหมวกนิรภัยเมาแล้วขับขับขี่เร็วกว่าที่กฎหมายกำหนดดังนั้นตำรวจภูธรภาคสองจึงได้นำโครงการรับฝากรถจักรยานยนต์ไว้กับผู้นำชุมชนในช่วงเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์หรือในช่วงเจ็ดวันอันตรายมาดำเนินการพร้อมกับมอบหมายให้กับผู้กำกับสภ.ทุกสถานีมีชุดมวลชนสัมพันธ์และมีสมาชิกไซเบอร์วิลเลจโดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนในครอบครัวนำรถจักรยานยนต์มาฝากไว้กับผู้นำชุมชนที่เชื่อถือได้เพื่อประการป้องกันคนในครอบครัวเมาและขี่บนท้องถนนซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้อีกทั้งยังเป็นการปกป้องลูกหลานเด็กวัยรุ่นที่นำรถไปแข่งขันในทางจนเกิดเหตุซึ่งในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสามารถลดอุบัติเหตุลงถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี รายงาน อาสาสมัครกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรีเข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์กระบะเสียหลักหลุดโค้งจากนั้นพุ่งกวาดรั้วบ้านข้างทางและศาลพระภูมิเจ้าที่ของบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่ที่เจ็ดบ้านกุดตาเสกตำบลสัมพันธ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีโดยคนขับรถได้รับบาดเจ็บและมีพลเมืองดีช่วยกันนำออกจากรถได้อย่างปลอดภัยโดยในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะเชฟโรเลตสีขาวหมายเลขทะเบียนผอพึ่งจอจานเจ็ดเก้าสองสามอุดรธานี ลักษณะตะแคงข้างอยู่ในบ่อสภาพพังเสียหายที่มีคนขับคือในรังซึ่งอยู่ในอาการตกใจไม่ยอมให้ข้อมูลใดๆก่อนที่จะไปรักษาตัว จากการสอบสวนในเบื้องต้นทราบว่าในรังนั้นมากับเพื่อนกลุ่มใหญ่เพื่อไปตกปลาที่บ่อตกปลาไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุโดยแยกตัวออกมาจากเพื่อนบอกว่าจะไปกินข้าวแต่ก็มาประสบเหตุดังกล่าวจากการสอบถามนางนิดทองกรเจ้าของบ้านที่กระบะซิ่งเสียหลักชนรั้วได้เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเบรกดังมาแต่ไกลก่อนที่จะมีรถพุ่งเข้าชนรั้วบ้านและศาลพระภูมิจนเสียงดังสนั่นและพังเสียหายทั้งแถบจากนั้นได้พุ่งตกลงไปในบ่อน้ำพลิกตะแคงและเห็นคนขับหมดสติอยู่ภายในรถจึงได้ช่วยกันนำออกมาจากตัวรถก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาช่วยเหลือดังกล่าว ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน